ไม่เกรงใจคนโสด พลอยเฌอมาลย์ อวดช็อตสวีทหวาน โต้งทูพี เรียกได้ว่ารักครั้งใหม่แฮปปี้และลงตัวสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวคนดังอย่างพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์และแรปเปอร์หนุ่มโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจ หรือโต้งทูพี เพราะไลฟ์สไตล์เข้ากันสุดๆ แถมพลอยเองยังตามไปให้กำลังใจติดขอบเวทีตลอดด้วย ไม่ว่าหวานใจหนุ่มจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยหรือต่างประเทศก็ตาม ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอวดโมเมนต์หลังไปต่างประเทศด้วยกัน โดยช็อตสุดท้ายก็เรียกเสียงกรี๊ดหนักมาก เพราะสาวพลอยได้หอมแก้มไปฟอดใหญ่ จนโต้งฟินเวอร์ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวย ดูดี เซ็กซี่ หวานเจี๊ยบ ว้าวคุณแม่ รูปสุดท้ายมดขึ้นค่ะ เจอรูปสุดท้ายแล้วใครมันจะไปต้านไหวคะมัม เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังเลยจริงๆ เพราะมีภาพและโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันรัวๆเลย เอาเป็นว่าครั้งหน้าจะมีโมเมนต์อะไรออกมาให้ติดตามกันอีกบ้างนั้น ก็ต้องรอติดตามกันเนอะ